ครับผมนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาพ้อผมครับ กับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายครับ ครับ พาพี่พี่น้องครับมาอัปเดตนะครับ สต็อกข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เป็นข้าวเหนียวนาปีนะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ นี่เป็นกระสอบ 10 โลนะครับเด้อนะครับ สนใจ 093-227-8985 นะครับ 093-227-8985 นะครับ กระสอบ 20 โลก็มีครับ มีเฮ็ดให้สองไซส์นะครับ สำหรับพี่น้องนาดำใส่บ่หลายก็เอา 20 โลไปนะครับ พี่น้องนาหว่านก็เอาไป 20 โลนะครับ สำหรับราคาปีนี้นะครับ เป็นนะครับ กระสอบละ 1,100 บาทถึงหน้าบ้านนะครับ สำหรับ 10 โลก็เหลือแค่ 600 นะครับ ครบรอบ 10 ปีหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ จัดโปรให้พี่ให้ นี่ครับ กำลังจะไปจัดส่งนะครับ นำฝากส่งให้พี่น้องนะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ บริการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับ ข้าวถึงหน้าบ้านนะครับ จั่งจ่ายเงินนำเพิ่นเด้อครับเด้อนะครับ กระสอบละ 1,100 บาท และ 600 บาทนะครับ ส่วนพี่น้องที่สั่งหอมสยามมานะครับ เดี๋ยวรอจัดส่งมื้ออื่นนะครับ วันที่ 16 นะครับ ธันวา 68 นะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ ส่วนพี่น้องที่สนใจอรวีหรือสั่งจองไว้นะครับ ก็ยังมีอยู่ด้วยครับเด้อ อยู่ข้างหลังครับนะครับ สำหรับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ ข้าวซิกเนเจอร์นะครับ ข้าวกันในกระแสนะครับ ก็ยังพอมีแบ่งปันนะครับ กระสอบละ 1,020 บาท พร้อมค่าจัดส่งนะครับ สำหรับกระสอบน้อยก็อยู่ 700 นะครับ สำหรับไปรษณีย์ สำหรับข้าวเจ้าหอมอรวีนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ พี่น้องที่สั่งจองมาครับ สำหรับมื้อนี้ คิวนี้นะครับ ขึ้นไปหลากหลายจังหวัดนะครับ มีเชียงรายนะครับ เชียงราย พะเยานะครับ แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ หนองบัวลำภู เลยนะครับ แล้วก็อุบลราชธานีนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ อุดรนะครับ อุดรก็มีนะครับ กะรวมๆ หนองบัวลำภู อุดร เมืองเลยนะครับ กะรวมๆ นะครับ 30 กระสอบนะครับ กะกำลังจะไปส่งให้มื้อนี้นะครับ ส่วนที่เหลือจะจัดส่งให้อีกมื้ออื่นนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้โควตาในการจัดส่งมื้อละ 30 กระสอบนะครับ ทางไปรษณีย์เพิ่นนะครับ เพราะว่าท่านเอาไปเบิดเทื่อเดียว ผู้อื่นจะบ่ได้ส่งนำนะครับ ก็คือขอโควตาเพิ่นเพิ่ม ปกติเพิ่นให้ 25 กระสอบนะครับ ขอบพระคุณนะครับ FC แฟนเพจนะครับ อีพ่ออีแม่ลุงอาป้าน้าบ่าวนะครับ น้องนุ่งอ้ายชายนะครับ โดยเฉพาะ FC แฟนเพจหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ มีแต่ผู้เป็นตาฮักตาแพงนะครับ มีแต่ผู้ให้ความเมตตานะครับ บางคนบางท่านผมก็กราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ของไปฮอดไปถึงแล้ว เพิ่นก็โทรมาบอกนะครับ โอ้ น่ารักแฮงนะครับ ครับ ว่าของฮอดแล้วเด้อ ผู้บ่าวหมิงครับ ครับ กราบขอบคุณหลายๆ นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะนำส่งล็อตที่ 3 นะครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ เพิ่นก็โทรมานะครับ บางคนก็ย้านบ่ได้ของนะครับ ก็กำลังเร่งจัดส่งนะครับ สำหรับพี่น้องทางเหนือนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ปีนี้ทางเหนือค่อนข้างจะสั่งมาหลายนะครับ ก็ขอย้ำนะครับเด้อว่าข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ สามารถนะครับปลูกได้นะครับในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ สำหรับพี่น้องทางภาคเหนือนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะลองเอาเข้าไปปลูกนะครับ ทำเป็นข้าวเหนียวข้าวนึ่งนะครับ กินกับลาบลู่นะครับ ส่าควายนะครับ ส้มจิ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นน้ำพริกอ่องน้ำพริกหนุ่มนะครับ ได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ เพราะว่าการันตีโดยพี่น้องเองนะครับ ที่นำขึ้นไปปลูกเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับ สำหรับพี่น้องโซนภาคเหนือนะครับ สำหรับล็อตนี้ก็จะขึ้นไปแอ่วเหนือนะครับ ขึ้นไปแอ่วเหนือนะครับ แล้วก็อีสานนะครับ จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดเลยก็ปลูกได้นะครับ จังหวัดเลยก็ปลูกได้นะครับ พี่น้องสั่งขึ้นไปหลายเจ้านะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ครับ ขออนุญาตไปส่งของให้ก่อนครับ เจอกันไปรษณีย์ครับ